มาตามดูกันนะว่าวันนี้เราจะเลือกต้นไม้อะไรกลับไปปลูกกันบ้าง
อันนี้แหละ
โอ้โห เป็นไงชี้จู้
ต้นเดียว
ขอบพระคุณ
จู้จู้
ขอบพระคุณค่ะเจ๊ค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับอุ้ยสวนนี้ต้นไม้เขามีกี่ชนิดเนี่ย
อืม
ถ้าเดินวันหนึ่งก็
โอ้
ไม่น่าหมด
<laughs> สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพ่อฐาอีกแล้วนะครับ วันนี้พ่อฐากับแม่เดือนนะครับ มาเลือกต้นไม้กลับไปปลูกที่สวนของเรานะครับ วันนี้นะเราก็อยู่กันที่ร้านหนึ่งนุชพันต้นไม้นะครับ บอกเลยว่าที่นี่สวนใหญ่มากนะครับ ทุกคนเดี๋ยวมาตามดูกันนะว่าวันนี้เราจะเลือกต้นไม้อะไรกลับไปปลูกกันบ้าง
นี่เสียดายมากเลย
เสียดายเลยแม่
ขนุนต้นเนี้ยเขาจองแล้วอ่ะสามพันห้า
ว้าย <laughs> วันนี้มาเลือกซื้ออ่าต้นไม้ไปปลูกที่สวนของเรานะครับบอกเลยว่าเต็มระบบนะครับผมวันนี้หลักๆ
ใช่ อ่ะได้
เดี๋ยวเราจะเอาเป็นอ่า
มะม่วง
แล้วก็ผลไม้ต่างๆ เดี๋ยวซื้อต้นโตไปเลยก็ได้นะแม่นะอ่ะมาเลือกกันนะครับอันนี้โอ้โหมีเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้จะเป็นเขียวเสวยนะครับ
อืม
มีลูกเต็มต้นแล้วแม่
เออ <laughs> ต้นนี้เลยไหม
ต้นนี้สามพันห้าพี่ก็บอกนะครับ อยากได้เป็นพุ่มๆอ่ะพี่
เนี่ยมันกุนสีต้นเนี่ยปุ๊บ
มันขุนศรีอร่อยไหมแม่มันขุนศรี
อร่อย พันธุ์เดียวกับต้นหน้าบ้านป๋า
รสชาติมันเป็นไงพ่อจำไม่ได้
มันก็เปรี้ยวๆหวานๆมันๆ
อร่อย
บ้านป้าเพชรก็มี
อืมต้นเท่าไหร่พี่ต้นนี้พุ่มๆเนี่ยอ่า
สามพันห้าเหมือนกันพี่
ราคาเท่ากันเลยเหรอ มันขุนศรีนะครับแต่ต้นนี้ฟอร์มสวยอยู่นะ
ใช่
เออ
เนาะ
อืม
แม่อยากได้ไหม
ได้
มันขุนศรีสักต้นหนึ่งแล้วก็เขียวเสวยสักต้นหนึ่ง
ได้
เนาะ
อ่า น้ำหน่อไม้ไม่เอาเนาะเอาไหม
อ่าเอาอันนี้ดีกว่า
อ่ะต้นนี้ต้นหนึ่ง
มันขุนศรี พี่เอาต้นเนี้ยต้นหนึ่ง
ได้พี่
วิแต่ต้นเนี้ยฟอร์มสวยแม่ขึ้นพุ่มดีไม่รู้นะอันนี้อันนี้เราเลือกตามความรู้สึกเรา
อ่า
เออเอาต้นเนี้ยกลับไปอยู่กับเรานะครับนี่แม่เดือนบอกว่าอันเนี้ยอร่อยนะมันขุนศรี
เดี๋ยวแล้ว ต้นนี้อะไร อ่า
เอาไปต้นหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดินดูเขียวเสวยกัน
อืม
อ่ะต้องเลือกดูดีๆนะทุกคน
ใช่ พี่เลือกได้เลย
ไอ้นี่อ่ะนี่ก็เขียวเสวยใช่ไหม
ใช่พี่
ต้นนี้เท่าไหร่พี่
ก็สามพันห้าเหมือนกัน
เอ๊ะมัน
กิ่งทาบ
อ๋อ
นี่กดทับมาแบบนี้พี่พวกนี้
ครับครับครับอืม
ออกออกลูกหวาย
ครับ
พวกกิ่งทาบเนี่ย
อ่ะเดี๋ยว เลือกก่อนแม่อยากได้อันไหนเดี๋ยวดูเอา ก็มาเจอเขียวเสวยต้นนี้แล้วนะ ก็เอาเป็นต้นนี้แล้วกัน
ได้พี่
อ่ะโอเคตอนนี้เราเลือกมะม่วงไปแล้วสองต้นนะครับแม่ เขาจะบอกว่าวันนี้นะครับเรามาซื้อต้นไม้มีงบสามหมื่น
อืม
นะครับเดี๋ยวมาตามดูกันว่าจะได้กลับไปกี่ต้นนะครับแม่เดือนเลือกแล้วคือต้นนี้หนึ่งต้นนะครับแล้วก็ต้นนี้ต้นหนึ่งครับ
อ่า
จ้ะคนนี้สวยมากเลยนะ
ใช่ไหมฮะดูแล้วมันน่ารักอะเดินมาปุ๊บเฮ้ย
มากเลย ปุ๊บนี่สะดุดตาเลย
ใช่มันขุนศรีต้นนี้นะครับก็คือเดี๋ยวรับ
ไม่ติดไป
รับต้นนี้กลับไปต้นหนึ่ง
ตัวนี้มันตะมุตะมิ แล้วก็ให้ความร่มด้วย
ผมว่าฟอร์มเขาสวยนะ
จ้ะ
ทำสวยพี่
อันนั้นจะทะลุหน่อยแต่หน้าไม้เท่ากัน
ครับ ครับ
อันนี้เผอิญว่ามันเป็นมันขุนสีมันก็เลย ดูยากนิดนึงออกยากไอราคาดิ่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ได้ฮะได้ชอบชอบโอ้โหเขาเดินใหญ่เลยแฟนผม
จ้ะ นี่ค่ะ
อันนี้อะไรแม่
มันคุณสี
จ้ะ อันนี้ก็ขุนสี่เหมือนกัน
เหรอ
ต้นนี้ก็สวยนะ
อาศัยเนี่ยราคาถูก
จริงๆเอาไปปักไว้ข้างบ้านอีกสักต้นหนึ่งก็ได้นะแม่แม่ชอบกินปะล่ะมันขุนสี
ชอบแต่มันก็ดูแลรักษายากอยู่
ใช่เหรอ
อันนี้ออกทั้งปีนะคะ
เออ อีก
หรือจะเอามันขนสีอย่างเดียว
แต่เขียวน่าจะออกประมาณสอง
ไม่ก็นั่นแหละเอาเพิ่มอีกต้นหนึ่งก็ได้ถ้าชอบอ่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
ต้นนี้ก็จะอยู่ที่สี่พันห้าจ้ะ
อืม
ฟอร์มก็จะใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า
ครับ ก็เอาสามต้นมะม่วงจบแม่อยู่ในแปลงเอาสามต้นพอ ด้วยพื้นที่ของเราที่มันไม่ได้เยอะมากอ่ะโอเค
อ่ะ อันนี้ต้นหนึ่ง
งั้นเอา
ค่ะ
อันนี้ไปอีกต้นหนึ่ง
ตัวนี้ต้นหนึ่งสี่แล้วก็ตัวนั้นแล้ว
อ่ะ
อ่ะ
ก็เขียว
สาม
ใช่
อ่ะ
ครับไปแล้วแม่อยากได้อะไรอีกถามเจได้เลย
วันนี้
อยากได้ขนุนกับน้อยหน่าค่ะ
จ้ะ
มีแนะนำไหมครับขนุน
เออมีค่ะ
มีมีครับ
ก็จะมีพวกเปลือกมังเตยทองประเสริฐอะไรแบบนี้
หลักๆขนุนนี่เขาปลูกสายพันธุ์อะไรกันครับ
ทองประเสริฐค่ะ
ทองประเสริฐ
ทองประเสริฐจะขายดีที่สุดเลย
อร่อยไหมฮะ
อร่อยอ่ะ มันจะหวานกรอบลูกใหญ่เปลือกบาง
ครับ
สั่งน้อย
อือฮึ
จ้ะ
อืม
แล้วต้นเขาใหญ่ไหมครับพวกนี้
มีไซส์ตั้งแต่เล็กไปใหญ่เลยค่ะทองประเสริฐแต่ถ้าพวก
อ่าใหญ่สุดเนี่ยประมาณสูงประมาณเท่าไหร่ฮะ
สูงประมาณสี่ห้าเมตรก็มีค่ะ
โอ
สี่ห้าเมตรก็อยู่ระดับเจ็ดพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
้ ครับ
หน้าไม้ก็หน้าสามหน้าสี่ไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืมฮะ
ไล่ตามหน้าขึ้นมาค่ะ
ครับ แล้วถ้าเกิดเราซื้อต้นเล็กไปเลี้ยงนี่ใช้เวลากี่ปีครับ
ถ้ามีระดับนี้กับพี่ใช้เวลา สามถึงสี่ ปี แต่ถ้าหนูมีระดับนี้อยู่ประมาณสองปี
ครับ
ก็ยืดเวลานิดนึงค่ะ
อ่าฮะ
ก็จะเป็น ไซส์นี้ก็อยู่สองร้อย
ครับ
สองร้อยเล็กก็ร้อยเดียว
ครับผมอ่าไปเดี๋ยวดูกันก่อนนะครับ
จ้ะ จ้ะดูกันก่อนค่ะ
เดินมาตั้งนานนะคุณพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
อยู่ชื่อนุชค่ะ
อ๋อโอเค
ไปทางนี้ก็ได้ค่ะเจ๊ค่ะอาจารย์
อ่ะ
แก้วของมิ้น
แม่เจออะไร
แก้วของมิ้นเห็นต้นมันสวยก็เลยมองว่ามัน
แม่คุณ
อ๋อ
เป็นมะม่วงอะไร
เจ๊
อ๋อโอเค
เจ๊น่ารักดีนะคะ
<laughs> เฮ้ยเดือนนี้อะไรมะกรูด
น่ารักตะมุตะมิ ค่ะมะกรูดใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
โอ้
โหต้นใหญ่เลยครับเนี่ย
ต้นใหญ่อะเป็นไม้ล้อมค่ะพวกนี้
ครับอืม
จ้ะ ถ้ากิ่งตอนก็เล็กๆเลย
ครับ
ไล่ขึ้นมาเลยค่ะ
แล้วทีนี้มะพร้าวอยากได้มะพร้าวสามต้นด้วย
ได้ค่ะมี
แนะนำหน่อยครับ
มะพร้าวก็จะเป็นน้ำหอมพันเตี้ยอยู่แล้ว
เตี้ยนี่คือสูงประมาณไหนเอ่ย
สูงประมาณสองสามเมตรเองพี่ช่วงช่วงคอ
อันนี้คือ สุดแล้ว
สุดแล้วก็คือถ้าสิบปีมันก็อาจจะสูงกว่านิดนึงห้าหกเมตรแค่นั้นหรอกแต่ว่าระยะการเก็บลูกคือเตี้ยแน่นอน
ครับ อ่าฮะ เอออยากได้แบบนั้นแม่
ใช่
อืม
ก็จะมีไซส์นี้ไซส์นี้ก็จะอยู่แปดร้อย
ไหนครับ
จากไซส์นี้แล้วก็มีไซส์เล็กก็ร้อยห้าสิบ แล้วก็มีสี่ร้อยแล้วก็มีแปดร้อย
อันนี้คือน้ำหอม
น้ำหอมพันเตียค่ะ
หวาน
เอาไซส์นี้แล้ว
หอมหวานค่ะ
ครับผมอ่าเอาไปกี่ต้นแม่
อ่ะพ่อจะเอาสามหรือสอง
พ่อที่พ่อเห็นในเขารีวิวกันนะต้นมันแคละๆนิดเดียวเองนะ
แค่แค่เตี้ยๆ
ใช่ไหมฮะครับ
ใช่ค่ะใช่
เหมือนกันใช่ไหมคะฝั่งนี้ก็แปดร้อยใช่ไหมคะ
เหมือนกันค่ะเหมือนกัน
พวกนี้ลูกดกไหมครับ
โอ้
โอ้โห
ออกลูกทลายเยอะ
<laughs> ร้องร้องโอ้โหเลย
เยอะเยอะค่ะ ตอนนี้มะพร้าวทำราคาได้ดีนะ
ครับ
ค่ะ
เอา
ลูกสดก็สามห้าสี่สิบแล้ว
ฮะ
ลูกสดๆอ่าลูกที่กินปอกตามถนนน่ะ
ลูกเขาอะนะครับ อืม ครับ
สามห้าสี่สิบแล้วตอนนี้มะพ ขาวแรง
พี่เลือกให้ผมสามต้น
ได้
นะครับ ขอสวยๆนะ
ได้เดี๋ยวค่ะ
บอกตรงเลยเราไม่ได้มาแนวนี้เราไม่เป็นจริงๆในการดูพันไม้ต้องให้เจ้าของนี่แหละ
ครั้งแรกที่เราปลูก
ใช่คัดให้เลยนะ ผมก็เชื่อใจแหละ
ค่ะเพราะว่า
ว่าคุณพี่จัดให้ได้สวยแน่นอน
หนูเป็นอาชีพอยู่แล้วค่ะหนูเป็นอาชีพอยู่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวจัดให้สามต้น
แล้วฝั่งโน้นฝั่งโน้นคืออะไรฮะ
อันนี้มันจะเป็นไม้ล้อมค่ะ
ครับ
ไม้ล้อม
อันนั้นต้นเท่าไหร่คะ
ถ้าไซส์นี้ก็อยู่สามพันห้า
ต้นหนึ่งเหรอฮะ
ถ้าเป็นกะทิกะทิสี่พันค่ะ
อืมอันนี้ใหญ่เลย
คือน้ำหอมกะทิอ่ะนี่มันล้อมมาจองไว้แล้ว
โอ้แม่อย่างนี้ไปถึงนี้ได้ใหญ่เลยนะ
ค่ะ
อุ้ยแค่นั้นก็ได้
แต่จากนู่นไปนี่ก็เร็ว จากนู่นไปนี่ก็เร็วค่ะ
แป๊บเดียวใช่ไหมฮะ ครับได้ได้ได้
ครึ่งก็ได้ประมาณนี้แล้วล่ะ
ปีครึ่ง
เพราะมันขึ้นคอทะขึ้นคอแล้วไงคะ
ได้ฮะได้
แต่ถ้าเป็นเล็กๆเนี่ยพี่รอไปเถอะสามสี่ปีอย่างเงี้ยแต่นี่มันขึ้นคอทลายแล้วก็ขึ้นแล้ว
<laughs> ครับรอเฉาเลยนะ
ก็ไวประมาณปีกว่า
อ่าได้
กำลังเลี้ยงอ่ะกำลังเลี้ยงพูดได้เลย
ครับผม
งั้นอันนั้นอะ
จ้ะอันนั้นสามจ้ะ
สามนะแม่นะเอาไปสามต้นนะครับไปนี่นะครับต้นไม้เยอะมากนะทุกคนลองแวะมาดูได้นะ อันไหนครับพี่นี่แหละฮะ
ต้นนี้ใช่ค่ะต้นนี้
สวยดีนะ
สวยมาก
แน่นบึกเลยอะต้นนี้เท่าไหร่ครับ
ใบเต็มมากค่ะต้นนี้สองพันห้า
เอาไหมแม่อันนี้พันธุ์อะไรนะฮะ
ทองปักเสริฐ
ทองประเสริฐเอาไหมแม่
ชื่อดี อร่อยหวานกรอบไม่แฉะไม่ฉ่ำ
นี่
อ่ะ อันนี้แหละ อันนี้แหละ
โอ้โหเป็นไงชี้จู้
ต้นเดียว
ขอบพระคุณ
จู้จู้
ขอบพระคุณค่ะเจ๊ค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับอุ้ยส่วนนี้ต้นไม้เขามีกี่ชนิดเนี่ย
อืม
ถ้าเดินวันหนึ่งก็
โอ้
ไม่น่าหมด
<laughs> อ่ะไปเดี๋ยวไปดู
หนูอยากให้เดินเพื่อว่าจะได้หนูมีอะไรบ้าง
ครับ แม่เดือนบอกว่าอยากได้น้อยหน่าบ้านนะครับ
นี่จ้ะหน้าบ้าน
อ๋อไม่น่าบ้าน
ลูกใหญ่ไม่เท่าใช่ไหมคะเจ๊
อ๋อนี่มีต้นเดียวเหรอครับ
อันนี้ มีอยู่สองต้นแต่ต้นนี้จะสวยกว่าต้นนู้น
อ่า
อืม
ต้นนู้นยังไม่ออกลูกเลย
ครับต้นนี้เท่าไหร่เอ่ยพี่
จ้ะ ต้นนี้หนูคิดที่แปดร้อยพอ
ได้ได้อ่ารับด้วย
จ้ะ
นี่
อันนี้ซื้อ
นะครับ
มีละมุดด้วยนะ
มา
ไหนแม่
จ้ะอันนี้ละมุดก็สวยมาเลย
เราจะได้กินมันใช่ไหม
จะได้กินเห็นได้ชัดเลย
ละมุดเนี่ย เห็นได้ชัดเลย
เห็นได้ชัดเลยว่ามันมีลูกแล้วค่ะ
<laughs>
แต่ว่า
ไม่หลอกแน่นอนว่าเป็นกระสวยมาเลยลูกยาวจ้ะ
อ่าฮะ อันอันนี้คือที่เขากินกินกันเลย
ใช่ที่ขายตามท้องตลาดอะค่ะแต่ถ้ามันจะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งมันจะเป็นลูกกลมๆใหญ่ๆเขาจะเรียกสาลี่ยักษ์
อ๋อ อือฮึ ครับ
สาลี่ยักษ์มันจะออกน่วมเลย แต่อันนี้มันจะออกแบบหวานกรอบ
อืม ครับ
จ้ะ
อันอันเนี้ยเขาจะออกผลได้หรือยังถ้าเราไปปลูกนี่ก็คือออกได้เลย
นี่ไงออกได้เลยก็คือลงก็เนี่ยมันออกตลอดตามที่ที่มันอยู่กับหนูนะมันออกตลอดเลยจ้ะ
ครับ อ่าฮะ ครับ
ไป
อ๋อนี่เวลาออกลูกมาเป็นแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะใช่
แทงออกมาอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
เนี่ยคือระยะแรกของเขา
ครับ
ค่ะแล้วก็ระยะต่อมาก็ พอเราเห็นลูกขนาดเนี้ยค่ะเราจะไปบ่มหรืออะไรก็ได้จ้ะบ่มไว้ก็ก็โอเคค่ะ
อืม ครับพวกนี้ต้นเท่าไหร่ครับ
อันนี้สองร้อยห้าสิบ
เอาไปสักคู่ไหมแม่ สองต้นนะรับสองต้นด้วยครับ
จ้ะขอบคุณค่ะ
ซื้อง่ายอ่ะ
ซื้อง่ายแต่ก็ขายคล่อง
เราเราซื้อง่ายอะ <laughs> พี่อ่าพี่ดูแลดีด้วย
น่ารักมากเจอลูกค้าน่ารักโอ้น่ารักมากค่ะ
ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อนะฮะ
ครับ
ต้นไม้เยอะนะมาที่นี่ค่อยๆใจเย็นๆนะแม่นะ
อืม
อย่าใจร้อนแบบเราอะ
ซื้อต้นไม้ต้องต้องใจเย็น
อ่าไป
อ่ะไปดูต่อว่าเผื่อแบบถูกใจอยากได้อะไรเพิ่ม
ๆค่ะอันนี้เป็นละมุดค่ะ
อ่าไป
แล้วก็มีส้มเขียวหวานตะลิงปิงลำไยไซส์นี้ก็มีค่ะลำไยไซส์นี้
อืม
ใช่อันนี้ชมพู่ค่ะชมพู่ทับทิมจันทร์
ทับทิมจันทร์
ก็คือลูกแดงๆยาวๆต้นป้อมๆค่ะแล้วก็มีจะมีพวกเชอร์รี่
อ๋อ ครับ
เชอร์รี่ไทยค่ะเชอร์รี่แล้วก็มีพวกมะนาว
ครับ
ค่ะ
บางอย่างเรามีซื้อมาแล้วนะแม่เนาะอืมใช่ฮะ
ซื้อบ้างแล้วใช่ไหม มะนาวมะนาวอย่างนี้ก็เป็นมะนาวเลมอน ชอบไหมมะนาวเลมอน
เดี๋ยวไปดูกิมจูกันดีกว่านะแม่เดือนบอกว่าอยากได้ใหญ่ๆ เจ๊เขาเดินวันนึงนี่หลายร้อยกิโลเลยนะ
โอ้โห พี่หนูกลับบ้านหนูปวดขาทุกวันเลย
<laughs> นี่เราลูกค้ารายแรกก็เดินไปแล้วห้าโล <laughs> ลูกค้าคนที่สองอีกห้าโลวันนี้เดินร้อยกว่าโลเดินขาลากเลยแม่
แต่เรามีความสุขนะคะแบบลูกค้าชอบเดินกับเราเรามีความสุขมากเลยค่ะ
ครับ อ่าฮะ อ่ะไปเดี๋ยวดูกันต่อนะครับ
ปวดเมื่อยเป็นเรื่องปกติก็จะเป็นไม้ล้อม
ชะมวง
อันนี้ชะมวงค่ะ
โอ้
ชะมวงก็จะกินยอด ค่ะ เนี่ยมาแล้ว
ขอชิมหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะได้ได้
<laughs> บอกขอชิมเปรี้ยวเลยนะ <laughs> มันเปรี้ยวจริงๆนะแม่
ได้ได้ค่ะ บางทีมันแอบจะมีแอบมีดอก
อ่าแม่ เนี่ยเอาไปแกงใต้อะแม่อร่อยมากบอกเลยเปรี้ยวปิดเลยเนี่ย
เปรี้ยวไหม เปรี้ยวใช่ค่ะ
หากินยากนะ
หากินยากซึ่งหนูก็หายากด้วยค่ะใช่อ่ะ
บอกเลยมากด้วยนะ ใช่ไหมฮะ น้อยคนที่จะปลูกนะอันนี้เข้าไปแกงกับหมูสามชั้นอะไรเงี้ยโอ้โหอร่อยครับ
ไม้พวกนี้หายาก ใช่อ่ะ จริงค่ะ
ต้ม
อืมเอาไปต้มครับ
ต้ม
ต้นเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ก็อยู่สามพันบาท
หากินยากแล้วมันมัน
แอบแรงเพราะว่ามันเป็นไม้ล้อมด้วยค่ะอีกอย่างหนึ่งเขาเคยกันที่หน้าไม้
ครับ อืมอืมอันนี้กี่นิ้วครับเนี่ย
อันนี้ก็หน้าสามนิ้วได้มั้งคะสามสี่นิ้วได้
ครับ โหแม่แต่นี่มันพุ่งดิ่งเลยนะ <laughs> มันขึ้นดิ่งเลยนะ
มันไม่พุ่งชะมวงเนี่ยมันไม่ให้ความพุ่ง
อ่ามันขึ้นดิ่งเลย
มันให้ดิ่ง
ใช่ครับ
โอ้เก็บยากเลยทีนี้
ใช่ไง <laughs> พ่อมีที่บ้านสมัยก่อน
มันต้องเด็ดเอาไง
โอ้
เด็ด
แล้วพอมันสูงขึ้นนะลำบากละ <laughs> ใช่
ลำบากการเก็บการกินเราก็ลำบากทีนี้จะไม่อยากกินแล้ว
<laughs> แม่เอาโน้นดีกว่า
เด็ดลำบาก อืมเอาฝรั่งต้นนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝรั่งดีกว่าเอออ่ะโอเค ทั้งหมดกี่ต้นแล้วเอ่ย
ก็จะมีมะม่วงสามน้อยหน่าหนึ่งเป็นสี่แล้วก็
ขนุน
ขนุนหนึ่งเป็นห้าฝรั่งเป็นหก
อ่ะฮะ
มะพร้าวสามเป็น
อีกสามเก้า
เก้า
เก้าจ้ะ
อ่ะโอเคได้แล้วมังเลขสวยด้วย
เก้า เก้าเก้าหน้าเลยค่ะ
ก้าวหน้าแล้วครับ <laughs> เป็นไงแม่
เก้าหน้ารวยแล้วรวยอีกเลยค่ะ
เจ๊จำได้ไหมเนี่ยว่า
จำได้
ขนุน
จำได้ดิ
หนูจำได้หรือว่าเดี๋ยวหนูเอาปากกาแล้วเจ๊เขียนชื่อ
ลูกรักเขาทุกต้นแหละ ครับ
โอเคไหม
เดินเดินอีกเหรอ
<laughs> ยอมแล้ว
เอาปากกาแล้วเขียนชื่อ
ยอมแล้วครับ
แต่จริงๆแล้วหนูจะไม่เปลี่ยนอยู่แล้ว มันเสียชื่อแล้วก็
ครับ ครับผม
อาชีพเรามันไม่ได้ไง
อ่าเข้าใจเข้าใจครับเพราะว่าแค่นี้ก่อน เดี๋ยวขาดค่อยมาเติม
อ่าได้
เออเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ได้หรือว่า
สวนก็อยู่ใกล้ๆเองไม่ได้ไกลนะครับ แวะมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เจ๊น่ารักด้วย
เปิดทุกวันอยู่แล้วค่ะ
เจ๊ฝากร้านหน่อย
ฝากร้านด้วยนะคะ หนูหนึ่งนุชพันไม้ค่ะ หนูนุชนะคะ ถ้าสนใจต้นไม้ก็แวะมาชมมาเดินมาเลือกมาคุยกันได้นะคะ มาเจอกันนะคะ
ครับผม
ฝากร้านด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับดูแลดีมาก บริการดีมากแม่
ขอบคุณค่ะ
อยู่นครปฐมนะจ๊ะ
ใช่ครับ
เด็ก
ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะ
ตรงนี้เรียกพุทธมณฑลสายเจ็ดค่ะอยู่อยู่ติดข้างโรงกระสาบค่ะ
ครับ
หรือว่าสีชมพูป้ายสีแดง
ได้ครับผมโอเค
ได้ค่ะ
อ่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับไป จ่ายตังค์ อ่า โอเคครับผม ตอนนี้เราก็สั่งต้นไม้ไปแล้วจำนวนหนึ่งนะครับ ทีเนี้ยผมอยากได้ดินที่เอาไปรองพื้นนะครับ
ค่ะ จ้ะดินรองก้นหลุมนะคะ
ต้องเป็นไงมั่ง
ก็จะแนะนำเป็นมูลไส้เดือนค่ะ เพราะว่ามูลไส้เดือนเนี่ยมันทำให้ดินร่วนซุย แล้วก็ต้นไม้มันการเจริญเติบโตได้น้ำอะไรเงี้ยมันก็เจริญรากเร็ว เดินเร็วค่ะ แต่ถ้าเป็นใบก้ามปูเนี่ยมันจะบำรุงหน้าดิน
ครับ
ค่ะบำรุงหน้าดินก็เหมือนว่าบำรุงใบบำรุงโคนต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยได้
ครับ ฮะ
ในในระดับหนึ่ง เวลาไปปลูกก็คือรองก้นหลุมผสมกับดินที่เรามีหรือจะผสมขี้วัว
ครับ
เอ่อจุลินทรีย์นิดหน่อยก็ได้ค่ะ
ตากแห้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะครับ
แต่ว่าอย่าใส่เยอะ เพราะใส่เยอะก็อาจจะทำให้ดินเค็ม
ครับ
จ้ะดินเค็มก็จะมีผลเรื่องใบร่วง
ครับผมอ๋อโอเค
ใบเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วการดูแลเอาไปปลูกช่วงแรกเราต้องรดน้ำยังไง
การดูแลก็เรื่องน้ำอย่างเดียวเลยค่ะไม่ต้องอะไรมากเลยก็คือรดน้ำอย่างเดียวเลย
ครับ
แล้วก็ดูวันต่อวันก็อย่าแฉะมากค่ะพอประมาณเช้าเย็น เช้าก็เราไม่ต้องพรมใบ เย็นพรมใบ
ครับ
เนี่ยค่ะ ถ้าเช้าพรมใบเนี่ยมันก็เจออากาศที่ร้อน
ครับ
มันก็อาจจะทำให้ใบไหม้ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเค
เย็นๆพรมใบลดโคนอย่างเงี้ยค่ะให้มันสดชื่นสดชื่น
ครับ ระยะเวลาล่ะครับ ช่วงแรก
ช่วงแรกก็สักสามเดือนค่ะ
ช่วงแรกๆต้องอย่างนี้ทุกวันเลย
ใช่ค่ะก็คืออาทิตย์นึงเนี่ย ถ้าเฮียไม่มีเวลาจริงๆนะ ก็วันเนี้ย สมมติพรุ่งนี้เฮียไม่อยู่ วันนี้เฮียก็อัดน้ำไปเลยค่ะ
ครับ
ค่ะพออัดน้ำเสร็จปุ๊บแล้วก็สองสามวันมาดูที แล้วก็พรมใบลดโคน
ครับ
แต่ช่วงแรกๆก็คือเรื่องน้ำแต่สามเดือนสี่เดือนไปแล้วเฮียอาจจะใส่ขี้วัวก็ได้
ครับ
ปุ๋ยเม็ดก็ได้ขี้ไก่ก็ได้
ครับ ครับผม
แต่เน้นใส่น้อยๆแต่เน้นใส่บ่อยๆ ใส่ห่างต้น
ครับ
แล้วก็บำรุงน้ำข้างๆให้ดี แค่นั้นเอง
ครับผมได้ ขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ ก็ไม่ยากค่ะการปลูกวิธีง่าย ๆ
ได้ครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่ะ ทุกคน ตอนนี้นะ เราก็เลือกซื้อต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ได้ไปหลายอย่างนะครับ โอ้โห สิ่งที่แบบ อะไรที่เราอยากกินอ่ะ เราก็ซื้อกลับไปหมดเลยนะครับ
ใช่อะไรที่เราทานได้
ใช่
ใช่ครับ
และชอบค่ะ
บอกเลยว่าแปลงนี้นะครับ ไม้ผลนะครับ แล้วก็พืชผักสวนครัว เน้นเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะที่กินได้เลยค่ะ
ใช่ครับ
ที่กินได้ค่ะ
อ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ร้านคุณพี่เขานะ
ค่ะ
บริการดีน่ารักนะครับ
ขอบคุณนะค
ใช่
ครับผม
ะ